ใช่ใช่เป็นที่พอแล้ว
ถ้าเกิดได้ขึ้นมานี่ ไปสภาไงเนี่ยต้อง ต้องต้องต้องมี ผู้ช่วยสสแล้วนะ
ครับ แต่ผมไม่ได้แต่หัวเข่าแกจะไอ้นี่หน่อยเดี๋ยวพาก็นั่งรถแห่เลยไม่ต้องเดิน ผมเบอร์สามนะครับเขตสามนะครับปทุมธานีครับ
ผม เบอร์สิบสองเขตหกครับ ปทุมธานีครับ
พรรคอะไรครับ
พรรคครองไทยครับ
ฮะแล้ววันนี้ตกลงได้มาทันอะไรไหมฮะ
มาสมัครทันเวลาแต่ทางพรรคไม่
ครับ
โอนเงินเข้าบัญชีมาค่าสมัครให้
อืมงั้นแสดงว่าตอนนี้ก็เราก็ต้องช่วยในการสมัครไปเพราะเอกสารทุกอย่างไม่สมบูรณ์ไม่ครบอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับ เอกสารครบแต่เงินค่าสมัครไม่ไม่ไม่มี
อ๋อแล้วมีความรู้สึกไงบ้างครับตรงนี้
ก็เราตั้งเราตั้งใจทำงานให้พรรคเพื่อประชาชนนะครับ พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ก็ไม่เป็นไรครับ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าคนเสียของเรา
อืม
คิดว่าเราทำบุญกับพรรคมาแค่นี้
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
ครับ
สิบหกจุดสามศูนย์ น เป็นเวลาปิดการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้งของจังหวัดปทุมธานีทั้งเจ็ดเขต ขอปิดการรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรณ บัดนี้ครับ เลือกตั้งนะครับ ระดับชาติเนี่ยนะครับการเลือกตั้งสสเนี่ยสี่ปีจะมีครั้งเดียวนะครับแล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้ นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ยุบสภาก็จริงแต่ว่า ก็ ยังถือว่าอยู่ในระยะเวลาที่ เกือบจะครบสี่ปีนะครับ ก่อนครบวาระเนี่ยนิดเดียวนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากๆนะครับซึ่งกกต.เองเนี่ยก็มีนโยบายที่เรียกว่า สองลดหนึ่งเพิ่มนะครับลดประการแรกก็คือลดในเรื่องของจำนวนบัตรเสียนะครับซึ่งก็ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ได้ศึกษาในเรื่องของลักษณะบัตรดีบัตรเสียนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คืออย่ากาบัตรผิดใบนะครับเพราะกาบัตรผิดใบเนี่ยมันจะผิดฝาผิดตัวนะครับท่านจะไม่ได้ผู้แทนที่ท่านเลือกนะครับเพราะว่าถ้าบัตรแบ่งเขตเนี่ยไปกาเป็นบัตรบัญชีรายชื่อบัตรบัญชีรายชื่อไปกาเป็นบัตรแบ่งเขตเนี่ยมันจะผิดฝาผิดตัวนะครับก็ขอให้ ท่านสำรวจตรวจสอบให้ดีเดี๋ยวรอฟังการประชาสัมพันธ์จากกกต.ในเรื่องของขนาดและสีของบัตรเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็คือลดประการแรกก็คือลดในเรื่องของ บัตรเสียแล้วก็ในเรื่องของการกาบัตรผิดใบนะครับแล้วก็ลดประการที่สองก็คือ ลดเรื่องร้องเรียนนะครับก็ทางกกต.เองเนี่ยก็ได้จัดอบรมชี้แจงให้ความรู้แก่ ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับและก็ทีมงานไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะซึ่งก็ส่วนหนึ่งเนี่ยทำให้ผู้สมัครเองก็มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบกฎหมายนะครับก็เข้าใจว่าการร้องเรียนในลักษณะที่เป็นการสำคัญผิดในข้อจริงหรือข้อกฎหมายเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับ แล้วก็เพิ่มเนี่ยนะครับสองลดหนึ่งเพิ่มเนี่ยก็เพิ่ม หนึ่งเพิ่มนี่คือการเพิ่มจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอันนี้ คงไม่มีใครจะทำหน้าที่นี้ได้ดีเท่ากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือก